เอาละครับ ก็แอร์ใครมีอาการเหมือนของผมนะครับ อันนี้คือมันเพิ่งเกิดขึ้นตะกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีอาการเราลองแก้ตามนี้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกัน ดูนะ มันจะทำงานไปปกตินะครับ คืออาการเนี้ยมันอาการดับไง <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งแอร์ผมจะตัด อ่ะเห็นปะ ทุกคนเห็นหยดน้ำนี่ปะ มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ พอเราทิ้งไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเด้งขึ้นมาเห็นปะ อาการนี้คือน้ำเต็มนะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ ให้เราเอาไปปล่อยน้ำทิ้ง มันก็จะใช้งานได้ปกติเลยครับผม สำหรับใครที่เป็นก็ลองไปทำตามดูนะครับ อันนี้มันเกิดเนื่องจากว่าผมเปิดโหมดที่มันเป็นหยดน้ำอะครับ โหมดตรงเนี้ย ให้มันเป็นหยดน้ำก็คือ เหมือนไล่ความชื้นอะพอมันความชื้นอยู่ในแอร์ใช่ไหมครับ เราเปิดมานานๆปุ๊บ พอเรากดโหมดนี้ปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลลงไปข้างล่างเยอะมาก เยอะกว่าเดิม แล้วมันก็แบบระบายน้ำไม่ทัน ตัวแอร์เคลื่อนที่มันจะมีระบบหนึ่งที่ระบายน้ำในตัวนะครับ ระบายน้ำในตัวนี้ก็คือแบบน้ำจากตรงนี้มันจะไหลลงไปข้างล่างปุ๊บ มันจะมีมอเตอร์มอเตอร์หนึ่งมันจะปั่นขึ้นมาตรงคอยเอตรงตรงคอยร้อน พอมันปั่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บน้ำมันก็จะระเหยออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอผมมากดโหมดไล่ความชื้นปุ๊บ มันก็เลยแบบน้ำมันเยอะกว่าเดิมไงปกติอะสมมุตินะ ปกติมันมีน้ำประมาณหนึ่งขวด พอผมกด พอผมกดโหมดนี้ปุ๊บ น้ำก็เพิ่มมาเป็นสองขวด อ่า ประมาณนี้มันก็เลยแบบทำให้เซ็นเซอร์แอร์มันทำงานนะครับ เปิดไปแล้วก็ดับเหมือนเดิม เนี่ย ถ้าเกิดใครเจอนะ ผมแนะนำให้เอาไปปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม การที่เราปล่อยน้ำทิ้งอ่ะมาดูจุดที่ต้องกดนะครับ โอ้โห ผมทำเป็นระบบสองท่อด้วยดิ ชิบหายแล้ว <laughs> ก็คือมันจะมีตัวข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวผมต้องรื้อออกมาครับ แล้วก็ไปปล่อยน้ำทิ้ง แค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวเราก็ตัดเราก็ตัด อันนี้คือเราหลังจากที่เราปล่อยน้ำทิ้งออกไปเสร็จนะครับ แล้วแอร์เคลื่อนที่เราจะกลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมเลย เนี่ยผมกดโหมดที่มันมันเป็นอันนี้หิมะใช่ไหมครับ เลื่อนมานี้จะเป็นลูกน้ำของท่านอื่นอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นรุ่นอื่นประมาณเนี้ย มันจะเกิดขึ้นด้วยเป็นภาษาอังกฤษตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่า มันก็จะตัดไปเลยเป็นภาษาอังกฤษ มันก็หยุดการทำงาน ไม่มีลมไม่มีอะไรออกเลยนะครับ ก็แบบดับไปเลย พอดับไปปุ๊บเราถอดปลั๊กเสียบใหม่ประมาณนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาปุ๊บ แล้วเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะดับไปจนกว่าเราจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มันถึงจะกลับมาทำงานปกติ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ไม่งั้นเราก็เป็นอีกเรื่อยๆครับ ผมว่าแล้วยังไงมันก็ต้องเกิดอยู่แล้ว <laughs> กดตัวนี้ทีไร กำลังจะมาปิดโหมดนี้เลยไงตะกี้ผมเปิดมาแบบสองวันสามวันแล้วไงครับ ก็คือแบบยังไม่ได้พักแอร์เลย ผมก็เลยแบบลองเปิดพักแอร์ไล่ความชื้นดู แล้วมันก็มาเป็นแบบนี้ซะงั้น ปวดใจจริงๆ โอเคครับ ก็วิธีแก้ก็แก้ง่ายๆครับผม เหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ เอาไปปล่อยน้ำทิ้งก็จบแล้วครับ สำหรับของใครที่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะครับ แค่ผมกดโหมดนี้เฉย แต่ถ้าเกิดของท่านผู้ชมที่แบบ อ่าไม่ได้กดโหมดอันนี้เลยอยู่ดีมันเต็มอย่างเงี้ยครับ ก็คือสาเหตุมันเกิดจาก มีอยู่ประมาณสัก สองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งก็กดอันนี้ สาเหตุที่สองคือท่อน้ำมันตันนะครับ ท่อน้ำที่แบบเราไม่ได้ล้างนานๆนะครับ ก็คือท่ออยู่ข้างล่างตรงเนี้ยมันตันนะครับผม ก็คือน้ำจากข้างบนมันลงไปปุ๊บแล้วมันไปผ่านมอเตอร์ไม่ได้ครับ มันมีฝุ่นมีอะไรอยู่ตรงท่อตรงที่ระบายน้ำไปอ่ะ เออ มันตันปุ๊บน้ำมันก็เลยแบบ ท่วม มันก็เลยแบบเต็มขึ้นมา มันก็เลยแบบทำให้แอร์มันตัดการทำงานนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ก็งงกันเปล่า ถ้าเกิดงงอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ